ลองมาวาดรูปโดยใช้มือวาดดูบ้าง ไม่ได้ใช้มือวาดรูปลงกระดาษมาเป็นปีแล้วนะ ลองมาวาดดูหน่อย เดี๋ยวมือจะลืมการขยับเขยื้อนในการวาดรูปโดยใช้มือไปซะหมด <laughs> ใช้แต่คอมวาดรูป อืม ลองวาดเค้าโครงรูปหน้าผู้หญิงในหัวเราดูหน่อย อ่า มันก็พอได้อยู่นะ อืม วาดทรงผมไป ร่างร่างทรงผมไป ก็ เร่งเร็วนิดนึง เร่งคลิปเร็วนิดนึง เพราะเราวาดช้าอยู่หน่อย <laughs> อืม ละเลงลายเส้นไป ขึ้นโครงเขาหน้า สิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดในการวาดครั้งนี้ก็คือคางนี่แหละ คางของเบ้าหน้าประมาณนี้ใกล้เคียงที่สุด แต่ในส่วนของรายละเอียดเบ้าหน้านี่วาดไม่ได้ ในภาพในหัวมันดีกว่านี้เยอะ แต่มือเราไม่สามารถขยับเขยื้อนวาดได้ตามภาพในหัวมันต้องการ อืม แปลกดีเนาะ การวาดรูปนี่แหละมันทำให้เราค้นพบความแปลกน่าทึ่ง แบบบางทีในหัวเรานะคิดแบบโหอลังการสวยมาก แต่มือเราไม่สามารถจะวาดตามที่ในหัวเราคิดได้ อืม นี่ ติดโบบนหัวให้สักอันหนึ่ง ฟุบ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 ดูเป็นผู้หญิงขึ้นมาหน่อย <laughs> โอเค เรียบร้อย <laughs>